โอเค ก็เดี๋ยวเข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็มี สอง ตัวเป็น preview นะครับ จริงๆเมื่อวานก็มีคำถามตัวดอนเมืองโทเวเข้ามาพอดี ก็ถือว่า preview ให้เลยนะครับ ก็ไตรมาสสามเนี่ยกำไรคาดที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน อันนี้ก็จะบวกทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ว่า year on year จะบวกน้อยหน่อยนะครับต้องยอมรับว่าภาพภาพรวมๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็กำไรเนี่ยโตจากปริมาณการจราจรที่ที่เปิดเทอมนะครับการจราจรก็มากขึ้น แล้วก็เข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยก็ยอมรับว่าถนนข้างล่างก็ติดหน่อยก็ยอมเสียตังค์ขึ้นไปเพื่อจะเร็วขึ้นนะครับ ก็ภาพรวมของรถเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ รายได้เฉลี่ยผ่านทางก็ถือว่าโอเคประมาณ หกสิบเอ็ด บาท Margin ก็เลยจะดีขึ้นนิดหน่อยอยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้ต้องต้องต้องมองว่าอย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยแอร์เอเชียที่เขาย้ายไปดอนเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นบวกให้กับดอนเมืองโทเวแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีการปรับราคาขึ้นด้วยในธันวาคมเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ บาทนะครับ นี่ก็เป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาในไตรมาสที่สี่ แต่อย่างไรก็ตาม เก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ารถที่บวกขึ้นมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังต่ำกว่าที่เราคาดการไว้เล็กน้อยนะครับ เราก็เลยมีการปรับประมาณการลงสำหรับ สาม ปีข้างหน้าเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ target price เนี่ยลดลงนิดหน่อยนะครับ เหลือ สิบสามจุดหนึ่ง จาก สิบสี่จุดสอง แต่เราก็ยังแนะนำให้ซื้อได้ หรือว่าถ้าใครมีอยู่ก็ถือได้ ตัวนี้ให้ yield ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ ด้วยราคาที่มันยังอยู่ระดับต่ำ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าถ้าถือไว้ก็รับ yield อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี cash flow ดี ไม่ได้มีปัญหาเรื่องธุรกิจนะครับ อาจจะมีบวกๆลบๆบ้างตามตามเศรษฐกิจอะไรต่างๆ แต่ว่าภาพรวมๆในราคานี้ก็ยังถือว่าลงทุนได้อยู่นะครับ อีกตัวเป็น CKP นะครับ ก็เป็น preview ไตรมาสสามเนี่ยค่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้าน ก็บวกทั้ง year on year แล้วก็ก้าวกระโดด Q on Q นะครับ เพราะ Q on Q ก็ถือว่าแต่กำไรเนี่ยน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่รวมตัว เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีเขาจะมีขาดทุน เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับ ถ้าไม่รวมนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับ กำไรเนี่ยเติบโตจากการขายไฟเพิ่มขึ้นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทั้งเรียกว่าทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เลยนะครับ แล้ว margin เนี่ยด้วยความที่ขายไฟมากขึ้น margin ก็เติบโตขึ้นนะครับ เป็น ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น margin ที่สูงอยู่ แล้วก็รวมถึงส่วนแบ่งรายได้ของบริษัทร่วมนะครับจากหลวงพระบาง Power เนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ แต่หลักๆเนี่ยมันมาจากตัว เอฟ เอ็กซ์ gain เพราะว่าเขามีบาทแข็งเนี่ยแล้วเขามีหนี้อยู่ประมาณเกือบๆสี่ร้อยล้านนะครับ ก็ สี่ร้อย ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้มี gain ตัว เอฟ เอ็กซ์ เข้ามา อันนี้ก็ทำให้กำไรของ CKP ในไตรมาสสามก็เลยดีขึ้น แต่ว่าต้องยอมรับว่าไตรมาสสี่เนี่ยกำไรก็น่าจะเป็นฤดูกาลที่ทำให้มันลดลงนะครับ นี่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ ฉะนั้นเนี่ยภาพรวมๆก็ถือว่ายังดูโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็ยังแนะนำซื้อ target price อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน ไอ เอ เอ Best Analyst Award ปี สองพั พันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับ ก็ scan คิว อาร์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ